อย่าลืมเข้าไปกดติดตามผู้แปลกันด้วยนะครับผม จะได้เป็นกำลังใจให้กับผู้แปลนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนผู้แปลนะครับ ก็สามารถโดเนทได้ที่ช่องทางนี้ได้เลยนะครับผม อันนี้ไม่ใช่ช่องทางโดเนทของผมนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้รับโดเนทแล้วนะครับผม พวกปีศาจที่ถูกขังไว้ในน้ำเต้า จะถูกพาตัวไปยังเขตเร้นลับในภูเขาจิ่วอี้ หุบเขาผนึกปีศาจ ส่วนผู้ชั่วร้ายที่ทำความผิดเพียงเล็กน้อย จะถูกใช้ให้ทำงานเพื่อไถ่โทษ และศึกษาคำสอนของสำนักเสวียนหลิงด้วยนะ เจ้าเป็นศิษย์ใหม่ เราควรไปยังสำนักศึกษาฝานกันก่อน จากนั้นเราจะไปรายงานตัวกับเหล่าผู้อาวุโส สำนักฝาน ข้าคุ้นเคยกับการรายงานประจำวันดี แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าพาศิษย์ใหม่มาที่นี่ ถ้าข้าทายไม่ผิดแล้วล่ะก็ คนที่ทำหน้าที่ในวันนี้ก็คือ ผู้อาวุโสที่เป็นแค่รองหัวหน้าของที่นี่ ฉือลู่หมิง
ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนเข้มงวดนะ โชคดีที่ข้าเก่งเรื่องอ่านใจคน
ผู้อาวุโสฉือ นี่คือไปปิงหลาน ศิษย์ใหม่ที่ข้าพามาจากตีนเขา
เฮ้อใครจะไปคิดกันล่ะ ว่าตำแหน่งในสำนักของจ้างขวงหยุนจะต่ำขนาดนี้ ทำไมผู้อาวุโสถึงไม่แม้แต่จะถามสักคำตอนที่เขาได้ศิษย์ใหม่มากันนะ
ข้าเจอนางตอนที่ข้าจับปีศาจในหางโจว บ้านเกิดของนางน่ะ
หวงหยุน เจ้าขออนุญาตลงเขาเพื่อไปจับปีศาจ จากนั้นเจ้าก็ได้ศิษย์ใหม่มา นอกจากนี้การวางตัวของเจ้าก็ดี ยังไงก็ตาม หลังจากที่หุยหมิงตายไปสำนักศึกษาเซียนลู่ก็มีแต่หนี้ท่วมหัว เจ้าจ่ายคืนมาเท่าไหร่แล้วฮะเจ้าไม่เคยจ่ายคืนมาเลยสักแดงเดียว แล้วลองคิดถึงเรื่องที่เจ้ากำลังทำดูสิข้าเกรงว่าเจ้าจะทำให้ชื่อเสียงของสำนักศึกษาเซียนลู่ป่นปี้ภายในครึ่งปีนะสิฮะ
ขอรับท่านผู้อาวุโส
หมอนี่ย่ำแย่กว่าที่ข้าคิดไว้ซะอีก
ไปกันเถอะปิงหลาน ข้าจะพาเจ้าไปดูห้องของเจ้า
เออ
เกิดอะไรขึ้น เด็กสาวเกือบทำให้ข้าวอกแหวกซะแล้ว ข้าไม่ได้เป็นแบบนี้มาหลายสิบปีแล้ว นี่อาจจะหมายความว่าข้ายังฝึกฝนตัวเองไม่ดีพอสินะ
จ้างขวงหยุน เอาแบบนี้จริงดิ นี่มันสกปรกเกินไปแล้วนะ ใครที่ไหนจะไปอยู่ที่นี่ได้กัน
<laughs> เจ้าพูดแบบนั้นก็เหมือนว่าตัวเองไม่ใช่เหรอ
ไปเลยนะ ไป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 ขนน้ำมาให้ข้าสัก2 ถัง
หา
เฮ้ยข้าไปถึงองค์หญิงของเหล่าปีศาจแค่ทำความสะอาด นี่นะเรื่องขี้ประติ๋ว
5 นาทีต่อมา น้ำมาแล้ว หา
ยืนเซ่ออยู่ตรงนั้นทำไมกันเล่า
สะอาดวิ้ง <coughs> แม่นางจะว่าไปแล้วห้องของข้าก็รกเหมือนกัน บางทีถ้าท่านไม่รังเกียจ
ไม่อยากไปทำความสะอาดเอาเองเลยไป
ยังไงก็ตาม หลังจากที่หุยหมิงตายไปสำนักศึกษาเซียนลูกก็มีแต่หนี้ท่วมหัว เจ้าจ่ายคืนมาเท่าไหร่แล้ว ว่าไงนะเจ้าไม่จ่ายคืนมาเลยเหรอทำไมเจ้าไม่คิดถึงเรื่องที่เจ้ากำลังจะทำดูบ้างสิข้าเกรงว่าเจ้าจะทำให้ชื่อเสียงของสำนักเซียนลูกป่นปี้ภายในครึ่งปีนะสิ เสี่ยวหยุน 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 เสี่ยวหยุนข้าทำไม้เท้าตกเก็บมันให้ข้าที
ท่านป้าเป็นอะไรหรือเปล่า
นี่แน่ไอเด็กเวรข้าไม่เป็นไรหรอกเจ้านี่มันสร้างแต่เรื่องอยู่เรื่อยกลับบ้านได้แล้ว
นี่พวกนายนะท่านปีศาจเสือผู้นี้จะกลับบ้านไปกินข้าวก่อน วันนี้เจ้าโชคดีไปนะ
บอกเจ้ากี่ครั้งแล้วว่าอย่าไปแกล้งเพื่อนว่าแต่ทำไมเจ้าถึงแต่งเป็นปีศาจล่ะ
ก็พวกปีศาจนะมีสีสันลวดล่างรูปลายที่งดงามนี่นะข้าว่ามันเท่ออกจะตาย
มีปีศาจอยู่ในหมู่บ้านหนีแล้ว
ฮะ
เสี่ยวหยนหนีไป
ท่านป้า ท่านป้า
ผู้อาวุโสเด็กคนนี้เสียพ่อแม่ไปตั้งแต่เด็กและป้าของเขาก็ถูกปีศาจฆ่าตายผู้อาวุโสโปรดสงสารและรับเขาเป็นศิษย์ด้วยเถอะ ตั้งท่าข้าบอกให้ตั้งท่าเจ้าตั้งท่าผิดอีกแล้วด้วยระดับการฝึกตนของเจ้าจะทำให้ฝุ่นขยับก็แทบจะทำไม่ได้เลยแล้วเจ้าคิดจะจัดการกับพวกปีศาจอย่างนั้นเหรอข้าพูดจนปากจะฉีกอยู่แล้วใส่จิตวิญญาณของเจ้าลงไปแบบนี้
อาจารย์ครับ วันนี้ข้ากินข้าวยังไม่อิ่มเลย หิว
เจ้านี่มันรู้จักแต่กินถ้าเจ้ายังตั้งท่าไม่ถูกก็ยืนกินลมไปเถอะ หาที่เก็บมันโถพวกนี้ด้วยข้าจะออกไปข้างนอกสักหน่อยอ๋อจริงสิชื่อของเจ้าไม่ใช่เสี่ยวหยุนอีกต่อไปแล้วนะนี่นะมันฟังดูหยอกแย่เกินไปข้าจะเรียกเจ้าว่าจ้างควงหยุน
อาจารย์ข้ากลับมาแล้ว อาจารย์ อาจารย์ แกเป็นใคร
ข้าจ้างควงหยุนจะไม่ขออยู่ร่วมโลกเดียวกันกับพวกปีศาจ อาจารย์แม้ข้าไม่อาจแก้แค้นให้ท่านได้ในตอนนั้นแต่ไม่ใช่ว่าข้าจะปล่อยปละละเลยหลังจากที่ข้าสืบสวนอยู่หลายปีข้าพบกลุ่มของปีศาจนักฆ่าที่น่าสงสัยอยู่กลุ่มหนึ่ง พวกปีศาจเหล่านี้จะลงมือในตอนกลางคืนและยากที่จะตามรอยเหมือนกับพวกพูดผี พวกมันมีชื่อว่ากลุ่มพูดผีข้าคาดว่าพวกมันไม่ใช่ปีศาจธรรมดาธรรมดาพวกมันจะต้องมีแผนการบางอย่างที่เราไม่รู้เป็นแน่ ยังไงก็ตามข้ามันก็แค่ตัวคนเดียวแถมสำนักศึกษาเซียนหลิงก็อยู่ในช่วงวิกฤต ไม่ว่าข้าจะพยายามแค่ไหนในการจับปีศาจแต่มันก็ช่วยอะไรข้าไม่ได้เลย หากมันยังเป็นอยู่แบบนี้ข้าก็คงแก้แค้นไม่ได้ และข้าก็ไม่อาจอยู่ในสำนักได้อีกต่อไปแล้ว ข้าจะปล่อยให้มันเกิดขึ้นไม่ได้ ฮะ นี่ข้าตาฝาดไปหรือว่าตำรามันเรืองแสงกันนะเพราะว่าแสงจันทร์อย่างนั้นเหรอ ลองวางมันไว้ใต้แสงจันทร์ดูดีกว่า ฮะข้าเข้าใจละมันคล้ายกับตอนที่ข้าวางมันไว้ใต้แสงแดด ฮะตัวอักษรพวกนี้ลอยออกมาฮะอีลอยเข้าไปตรงไหนของแกน่ะอะเด ตำรานี่มันใช้งานอย่างนี้นี่เอง
เฮ้ข้าก็เคยอ่านมันใต้แสงจันทร์ครั้งหนึ่งเหมือนกัน ทำไมมันถึงไม่เป็นแบบนี้ล่ะ แต่ถึงอย่างนั้นนี่ก็เป็นเรื่องที่ดีแหละนะ บางทีมันอาจจะแก้ไขเรื่องที่ข้าเสียวรยุทธ์ไปก็เป็นได้ อีกอย่างหากเขาฝึกวิชาสำเร็จ ข้าก็จะสามารถใช้เขาเพื่อเข้าใกล้ใจกลางของสำนักได้ แบบนั้นข้าก็จะได้รู้ความลับเพิ่มอีกยังไงล่ะ
ฮะจงลอยขึ้น แปลกแฮะ เมื่อก่อนไม่ว่าข้าจะพยายามมากแค่ไหน ข้าก็บังคับกระบี่ได้แค่ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น ฮะ แบบนี้นี่เอง มันมีเสียงลมและสายฟ้าอยู่ ในเหล่าคนที่ข้ารู้จัก มีแค่ศิษย์พี่ใหญ่เหมิงจิงหง กับศิษย์พี่รองฉูหลิงเฟิงเท่านั้นที่สามารถทำเสียงแบบนี้ได้ในขณะที่ควบคุมกระบี่ ดีจัง ถ้างั้นข้าขออ่านเพิ่มอีกหน่อยแล้วกันนะ เฮ้ยทำไมมันถึงไม่ได้ผลแล้วกันเล่า บางทีตำราสวรรค์เล่มนี้กำลังบอกข้าว่าอย่าหักโหมจนเกินไป 5 นาทีต่อมาหาฮะ เจ้าตำรา นี่คือคำตอบของเจ้างั้นเหรอ ก็ได้ก็ได้ คืนนี้ข้าพอแค่นี้ก่อนละกัน ว่ากันว่ามีกวางขาวมาดื่มน้ำที่นี่ ดังนั้นที่นี่ก็เลยมีชื่อว่าน้ำตกกวางขาวยังไงล่ะ
ข้าไม่เคยคิดเลยนะ ว่าจะมีตำนานมากมายเกี่ยวกับสำนักศึกษาเซียนลู่ถึงเพียงนี้
เฮ้ย นี่เพิ่งแค่เริ่มเองนะ ไว้ข้าจะเล่าให้เจ้าฟังอีกในภายหลังละกัน อ๋อ จริงสิ อย่าบอกเรื่องคัมภีร์ฝูซีกับใครล่ะ ศิษย์น้องคงหยุน ฉูหลิงเฟิง ศิษย์พี่ฉูหลิงเฟิง คงหยุนเจ้ากลับมาแล้ว
ชายคนนี้อ่อนโยนและสง่างาม แถมอากัปกิริยาของเขาก็สุภาพและสุขุม หากเขาเป็นปีศาจในอาณาจักรถูซาน เขาต้องเป็นปีศาจที่ยอดเยี่ยมแน่ๆ
ปิงหลาน นี่คือศิษย์คนรองของเจ้าสำนัก ฉูหลิงเฟิน เขาเป็นผู้นำของสำนักศึกษาชิงที่ข้ากำลังจะเล่าให้เจ้าฟังอยู่พอดี
ปิงหลานคารวะศิษย์พี่ฉู
ยินดีที่ได้พบนะแม่นางปิงหลาน เหรอนางงดงามแต่ไม่มากจนเกินไป นอกจากนี้ยังมีหน้าตาและผิวพรรณที่ดี ศิษย์น้องเจอกับผู้หญิงที่สวยแบบนี้ตั้งแต่ครั้งแรกได้ยังไงกันนะ อย่างนี้นี่เองสินะ นี่คือทางเลือกอีกทางหนึ่งของเจ้าที่เลือกจะมีลูกๆเพื่อมาช่วยสำนักศึกษาของพวกเราสินะ <laughs> นี่ศิษย์พี่อย่าล้อข้าเล่นแบบนั้นสิ <laughs> ก็ได้ก็ได้ งั้นข้าจะเข้าเรื่องละ ตั้งแต่ที่ข้าได้เป็นผู้นำของสำนักศึกษาชิง ข้าก็ได้เรียนรู้มามากมาย และข้าก็เข้ากับเจ้าได้ดี ดังนั้นข้าเลยให้ความสนใจกับสำนักศึกษาเซียนลู่เป็นพิเศษ ข้าได้ยินมาจากสำนักศึกษาฝานว่าหากเจ้าไม่ทำประโยชน์ให้กับสำนักเพิ่มขึ้นกว่านี้ สำนักเซียนลู่ก็จะถูกยุบ อันที่จริงแล้วข้าเคยไปร้องขอต่อผู้อาวุโสฉือลู่หมิงมาหลายครั้งแล้ว เรื่องนั้นน่ะข้ารู้ดี ข้าก็เลยเดินทางไกลไปยังเขตอู่เย่เพื่อจับปีศาจสุนัข แถมยังจัดการกับปีศาจอินทรีระหว่างเดินทางกลับมาด้วย แต่สำนักศึกษาเซียนลู่มีหนี้สินมากมาย ข้าไม่อาจชดเชยได้หมดในครั้งเดียว ก็นะ ข้าตั้งใจจะช่วยเจ้านั่นแหละ ตอนนี้น่ะข้ารู้ถึงที่ที่มีปีศาจคอยหลอกหลอนอยู่ในพักนี้ ถ้างั้นก็บอกข้ามาได้เลย นี่มันต่างจากปีศาจสุนัขและปีศาจอินทรีที่เจ้าเคยจับมา ปีศาจตนนี้ไม่ได้ฆ่าคนหรือต้องการเงิน แต่ปีศาจตนนี้กลับหลอกล่อจิตใจคน เรื่องนี้น่ะมันไม่ธรรมดา มีนักขับร้องนามว่าแม่นางหยุนเหมียวเหมียวที่เขตแม่น้ำเฉียนถังในหางโจวนางมีรูปโฉมงดงามมากและยังชำนาญในการฟ้อนรำ นางโด่งดังไปทั่วทั้งเขตฝั่งใต้ของแม่น้ำ วันหนึ่งมีชายหนุ่มจากตระกูลโด่งดังนามว่าจู้กูเซิงเขาตกหลุมรักหยุนเหมียวเหมียวหลังจากไปดื่มครั้งหนึ่งและสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดทั้งชีวิต แต่ว่าเขาก็ถูกวิญญาณร้ายล่อลวงซึ่งไม่ใช่แค่เพียงทำร้ายจิตวิญญาณของเขาเพียงอย่างเดียวแต่ทำให้เขาต้องจากลาจากนักขับร้องอันเป็นที่รักของเขาไปด้วย เหมียวเหมียวอ้อนวอนหลายต่อหลายครั้งแต่เขากลับไม่สน คนที่อกหักกำลังจะตายและหญิงที่ทุ่มเทลงไปทั้งใจถูกทำให้แทบสิ้นใจเพราะการหลอกหลอนของวิญญาณร้ายทั้งคู่อาจจะต้องเสียชีวิตเลยก็เป็นได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสลดใจยิ่งนักข้าเองก็อยากจะไปจัดการปัญหานั้นด้วยตัวเองแต่ข้าได้ยินมาว่าวิญญาณร้ายไม่ได้มีระดับการฝึกตนที่สูงนัก ปีศาจตนนั้นก็แค่เก่งเรื่องการหลอกลวงผู้คนข้าเป็นห่วงเรื่องการทำประโยชน์ของเจ้า ดังนั้นข้าจึงบอกเรื่องนี้กับเจ้าอย่างไงล่ะ แต่ว่าความคืบหน้าในการฝึกตนของเจ้าก็ไม่ได้ นักพจน์อย่างพวกเราต้องเรียนรู้จากเหล่าศิษย์พี่และฝึกฝนอยู่ตลอดเวลาข้าจะทำให้เต็มที่เพื่อแก้ไขปัญหานี้ให้จงได้เราจะขจัดความไม่เท่าเทียมออกไปจากโลกนี้ด้วยหัวใจที่ยุติธรรม
อาชื่อ
ข้าขอบอกท่านตามตรงนะไม่นานนี้ฝีมือการควบคุมกระบี่ของข้าพัฒนาขึ้นมากตั้งแต่ที่ข้าลงเขาไปจับปีศาจมาข้าได้เห็นเจ้ามุ่งมั่นข้าก็เบาใจแล้วล่ะศิษย์น้อง <laughs> อ๋อจริงสิปีศาจตนนั้นปกติปรากฏตัวแถวแถวเมืองเฉียนถังมันสามารถล่อลวงเหล่านายน้อยของตระกูลที่มีชื่อเสียงการจับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับทักษะวิชาหรอกนะหากแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับใจยังไงล่ะขอบคุณศิษย์พี่ที่ชี้แนะ
ดูเหมือนว่าเราจะต้องลงเขากันตอนนี้แล้วสินะ
ยังไม่ใช่หรอกนะพวกเรานะ่ะยังมีเรื่องที่ต้องทำอีก
ฮะ
การควบคุมกระบี่เป็นหนึ่งในบทเรียนภาคบังคับของสำนักเต๋าจงใช้พลังภายในของเจ้าเพื่อควบคุมกระบี่ นี่นะมันสำคัญมากๆต่อการศึกษาวิชาเต๋าเลยนะ เฮ้เมื่อคืนข้าเพิ่งฝึกควบคุมกระบี่ข้าจะแสดงให้นางดูแล้วนางจะไม่พูดว่าระดับการฝึกตนของข้าไม่ดีพออีกต่อไป
หมายความว่าท่านขี่กระบี่ได้เหรอ
ข้าขี่ได้เวรแล้วยังไงล่ะข้าดันโม้วิชาที่ข้าอ่อนที่สุดไปซะได้การขี่กระบี่นะจำเป็นต้องใช้พลังวิญญาณจำนวนมากเพื่อทำให้กระบี่มีความสมดุล การที่ขี่กระบี่บินได้ก็เท่ากับว่าเจ้าเป็นศิษย์ที่มีคุณสมบัติเพียงพอ
ฮะจริงสิศิษย์พี่ทำให้ข้าดูหน่อย
เทียบกับศิษย์พี่แล้วข้าก็ไม่เก่งเอาซะเลยข้าบินได้แค่10 เมตรเท่านั้นบางทีเมื่อคืนข้าอาจจะพัฒนาขึ้นก็ได้ก่อนหน้านี้ข้าบินได้แค่3 เมตรเอง
ศิษย์พี่ข้าก็อยากลองขี่ดูบ้างเหมือนกัน
ได้สิข้าจะใส่พลังเข้าไปในกระบี่เจ้าแค่ต้องทรงตัวให้ดีก็พอ
ศิษย์พี่ทำไมกระบี่มันถึงสั่นกันล่ะ
เวละนางดูตัวเล็กผอมบางก็จริงแต่ว่าทำไมมันถึงได้หนักขนาดนี้กันล่ะเนี่ย เอาล่ะลงมาข้าจะสอนวิชาในการควบคุมพลังให้กับเจ้าในระหว่างที่เราเดินทางนะที่เจ้าต้องทำก็มีเพียงแค่ขยันฝึกฝนให้มากพอก็เท่านั้นเอง
ศิษย์พี่ เรายังสามารถบินได้อยู่ใช่ไหมถ้าเรากลับกระบี่ไปอีกด้านหนึ่ง
อ่ะฮะตามทฤษฎีก็ทำได้ล่ะนะแต่เรื่องนี้ก็ไม่เคยมีใครลองทำดู
งั้นก็ดีเลยงั้นข้าขอเวลาสักครู่นะ
หา ฮะ
เรียบร้อยแล้วล่ะ ศิษย์พี่ลองขึ้นไปขี่ดูแล้วเอามือจับไว้ตรงนี้นะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
หา นี่มันรู้สึกมั่นคงขึ้นจริงๆแถมพลังที่ใช้ในการรักษาสมดุลก็ถูกแทนที่โดยสมบูรณ์และมันก็เพิ่มระยะในการบินได้อีกด้วย
แจ๋วเลยท่านทำได้ <laughs> ศิษย์พี่งั้นข้าขอเล่นดูบ้างนะว้าว
ดูเหมือนว่าสำนักศึกษาเซียนลู่คงจะอยู่รอดได้แล้วล่ะนะ5 ชั่วโมงต่อมา ไม่ไหวแล้ววันนี้พอแค่นี้เถิดนะ
ศิษย์พี่ข้าขอบินเพิ่มอีก3 ชั่วโมงได้หรือเปล่า